ความฝันอันยิ่งใหญ่ในวัยเด็กทำให้คุณปู่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อความฝัน Talk a Film ขอเสนอภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยสุดขอบโลกจากพิกซ่าเรื่อง Up ปู่ซ่าบ้าพลัง ซึ่งเข้าฉายในปี สองพันเก้า ครับ คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหนังเรื่องนี้ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ถ้าพร้อมรับฟังแล้ว ลุยครับ คาร์ล เฟรดริกเซนเด็กน้อยผู้หลงใหลในการผจญภัย โดยมีชาลส์มันส์นักผจญภัยและผู้สร้างสารคดีโดยใช้เรือเหาะเป็นไอดอลครับ ในหนังสารคดีที่คาร์ลดูมันส์ได้พบโครงกระดูกสัตว์ประหลาดแห่งน้ำตกสรวงสวรรค์ แต่นักวิทยาศาสตร์และสมาคมนักสำรวจโลกบอกว่ามันส์เนี่ยทำกระดูกขึ้นมาเอง ทางสมาคมจึงยกเลิกสิทธิ์การเป็นสมาชิกของมันส์ เมื่อถูกหยามขนาดนี้มันส์ก็ประกาศจะกลับไปที่น้ำตกสรวงสวรรค์และจับสัตว์ประหลาดตัวนั้นมาเป็นๆและเขาจะไม่กลับมาจนกว่าเขาจะทำได้ครับ ในขณะที่คาวกำลังเดินกลับบ้าน เขาก็ได้พบกับเด็กหญิงผู้รักในการผจญภัยเหมือนเขาในบ้านร้างที่กำลังเล่นผจญภัยอยู่ครับ นั่นคือเอลลี่ ตอนที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยคาวทำลูกโป่งหลุดมือขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน คาวกับเอลลี่จึงขึ้นไปเก็บและ เรียบร้อยดีครับ เรียกรถพยาบาล ตกดึกเอลลี่ได้แอบมาหาคาว และก็ให้คาวดูของบางอย่างของเธอ เป็นของที่เอลลี่ไม่เคยให้ใครดู และให้คาวสาบานว่าจะไม่บอกใครด้วยสัญญาใจ
สัญญาใจ สัญญาสิ
ของนั่นก็คือคู่มือการผจญภัยของเธอ ในบันทึกมีรูปชาลส์มันส์ และถ้าเธอโตขึ้นเธอจะตามรอยชาลส์ไปที่อเมริกาใต้ที่น้ำตกสรวงสวรรค์ครับ และตั้งชมรมของเธอข้างๆน้ำตก ทำให้คาวเนี่ยประทับใจเธอมากครับ และภาพก็ตัดมาตอนที่ทั้งคู่โตและแต่งงานกัน ซื้อบ้านเก่ามาปรับปรุงใช้ชีวิตร่วมกัน คาวทำอาชีพขายลูกโป่ง ส่วนเอลลี่เป็นพนักงานในสวนสัตว์ ทั้งคู่ฝันจะมีลูก แต่หมอก็บอกว่าเอลลี่มีลูกไม่ได้ คาวจึงอยากให้เอลลี่ทำตามความฝันตอนเด็ก คือไปที่น้ำตกสรวงสวรรค์ ทั้งคู่เริ่มเก็บเงิน แต่ก็มีหลายเหตุการณ์ทำให้ต้องเอาเงินมาใช้ เช่นรถยางแตกบ้าง บ้านพังบ้าง เหตุการณ์ผ่านไปทั้งคู่ก็เริ่มแก่ตัวลงครับ คาวก็อยากพาเอลลี่ไปสักครั้งหนึ่ง เขาจึงไปจองตั๋วเครื่องบินกะจะเซอร์ไพรส์ตอนที่เธอไปปิกนิก แต่เอลลี่ดันป่วยและเสียชีวิตก่อนครับ เศร้ามากครับฉากนี้เช้าวันหนึ่งคาวที่ตื่นมาเป็นตาแก่เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมีด้วยอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วและบ้านของคาวก็ถูกล้อมไปด้วยตึกสูงที่กำลังก่อสร้างรอบบ้านเขาไปหมด คาวไม่ยอมขายบ้านหลังนี้แม้ว่านายช่างจะเพิ่มราคาให้เป็นสองเท่า ก็เพราะนี่คือบ้านของเขากับเอลลี่ไงครับ และคาวก็ได้เจอกับรัสเซลลูกเสือนักสำรวจมาให้ความช่วยเหลือกับคาวเพื่อที่จะได้เข็มช่วยเหลือผู้สูงอายุถ้าเขาได้ครบเขาจะได้เลื่อนขั้นไปเป็นลูกเสือนักสำรวจรุ่นใหญ่ แต่รัสเซลนี่เล่นเอาคาวปวดหัวไม่เบาเลยครับ เขาจึงบอกว่าถ้าอยากช่วยให้ไปตามหานกอีก๋อย มันจะชอบแอบเข้ามาจิกดอกไม้ในบ้านเขา ต้องตบมือสามครั้งและเรียกชื่อมันถึงจะเจอ แผนดีเลยครับ รัสเซลก็ทำตามเพราะว่าอยากได้เข็มช่วยเหลือผู้สูงอายุครับช่วงเวลาเดียวกันรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ก็ถอยหลังมาชนตู้จดหมายของคาว ทำให้คาวนี่ขึ้นเลยครับ คนงานก็บอกว่าจะซ่อมให้แต่คาวก็ไม่ยอมให้คนงานแตะต้องของของเขา และเผลอใช้ไม้เท้าฟาดไปที่หัวคนงานจนแตกเลยครับ คาวจึงถูกฟ้องร้องว่าเป็นภัยต่อสังคม และคนจากบ้านพักคนชราเชดี้โอ๊กส์จะมารับตัวเขาพรุ่งนี้เช้า คาวเนี่ยถึงกับเศร้าเลยครับ เพราะถ้าเขาย้ายออกบ้านหลังนี้จะถูกรื้อทันที คาวจึงนึกถึงความฝันของตัวเองและเอลลี่ ในตอนเช้าคนจากบ้านพักคนชราก็มารับคาว เขาบอกว่าให้ทั้งสองเนี่ยเอากระเป๋าไปรอที่รถ และเขาขอบอกลาบ้านหลังนี้สักพักหนึ่ง และขณะที่ทั้งสองคนเดินไปที่รถ ลูกโป่งจำนวนมหาศาลก็ลอยขึ้นบนหลังคาบ้าน และดึงตัวบ้านบินลอยขึ้นไปเลยครับ สุดๆเลยครับฉากนี้ แล้วบ้านก็ลอยผ่านเมืองออกไปมุ่งหน้าสู่อเมริกาใต้ แต่ในขณะที่คาวกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ก็มีเสียงเคาะประตู อ้าว รัสเซลมาไงครับ เขาบอกคาวว่าเขาเจอนกอีก๋อยแล้ว แล้วมันเข้าไปใต้ระเบียงบ้านเขา หน้าตาเหมือนหนูเปียบเลย ตายแล้วแผนหลอกเด็กทำเรื่องซะแล้ว คาวจึงพารัสเซลเข้ามาในบ้านและทั้งสองก็ต้องลงเอยไปด้วยกัน แล้วพายุก็เข้ามาครับ ทั้งสองต้องเจอกับพายุลูกใหญ่เล่นงานซะยับเยินจนคาวเนี่ยสลบไป คาวตื่นขึ้นมาจากการปลุกของรัสเซล และรัสเซลบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่อเมริกาใต้แล้ว จากการนำทางของ จี พี เอส ที่พ่อซื้อให้เขา แต่เด็กก็คือเด็กครับ โยน จี พี เอส ลงหน้าต่างซะงั้น
มีเครื่อง จี พี เอส เราก็จะไม่มีวันหลงทาง
คาวตัดสินใจจะส่งรัสเซลลงที่ป้ายรถเมล์โดยการตัดลูกโป่งออกเพื่อลดระดับ แต่ว่าข้างล่างมันคือลานหินบนภูเขาครับ และบ้านก็กระแทกจนทั้งสองเนี่ยหล่นลงพื้น คาวก็วิ่งตามบ้านและจับสายยางได้ รัสเซลก็กระโดดเกาะคาวไว้ หลังจากหมอกควันจางไปทั้งคู่ก็ต้องตะลึงครับ เมื่อต่อหน้าของพวกเขาคือน้ำตกสวงสวรรค์คาวได้ให้รัสเซลปีนตัวเขาขึ้นไปบนบ้าน แต่รัสเซลก็ขึ้นไม่ไหวหรอกครับ อ้วนขนาดนี้ รัสเซลจึงเสนอทางออก คือเดินลากบ้านลูกโป่งเนี่ยไปที่น้ำตกครับ ทั้งสองจึงทำตามแผนนี้ ทางที่เดินไปก็มีตัวอะไรบางอย่างกำลังวิ่งหนีการจับกุมของสุนัขหลายตัว แต่จู่ๆก็มีคลื่นเสียงเข้ามารบกวนจนทำให้สุนัขมีอาการงงครับ เสียงนั่นมาจากเครื่องช่วยฟังของคาวที่มันเริ่มรวนครับทั้งสองกำลังเดินผ่าป่าไปที่น้ำตก และรัสเซลก็เริ่มงอแงครับ บ่นอยากเข้าห้องน้ำคาวจึงหยุดให้รัสเซลไปทำธุระ เสร็จแล้วรัสเซลก็ได้เห็นรอยเท้า เขาก็นึกขึ้นได้ว่ามันอาจจะเป็นนกอีก๋อยครับ เขาจึงล่อนกด้วยช็อกโกแลตและพามันมาหาคาว มันก็มาด้วยนะ ทำเอาคาวนี่อึ้งเลยครับ เพราะนกอีก๋อยมันไม่มีจริง แต่นี่มันนกอะไรก็ไม่รู้ แถมยังสนิทกับรัสเซลด้วย รัสเซลจึงตั้งชื่อมันว่าเควินครับ และขอให้คาวพามันไปด้วย เถียงกันไปเถียงกันมาสรุปไปด้วยกันครับ เดินมาสักพักทั้งคู่ก็เจอกับดักที่เป็นสุนัข แต่สุนัขตัวนี้พูดได้จากปลอกคอพิเศษที่มันใส่ครับ มันตามหานกเพื่อจับกลับไปให้เป็นของขวัญเจ้านาย แล้วทั้งสี่ก็เดินตามไปด้วยกันโดยปริยายเลยครับ สุนัขที่เหลือก็ตามมาเจอรอยเท้าของนกและกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นกาวติดฟันปลอมครับ ทั้งสามเนี่ยตามหานกเพราะว่าถ้าใครได้นกเนี่ยมันจะได้รางวัล แต่อัลฟาที่เป็นจ่าฝูงเนี่ยได้ส่งดักออกไปตามหาคนเดียว เพราะอัลฟาอยากได้รางวัลคนเดียวครับ แล้วอัลฟาก็วิดีโอคอลหาดักว่าเขาหานกเจอหรือยัง มีวิดีโอคอลด้วยนะ และอัลฟาก็ต้องตกใจครับเมื่อดักเจอนกแล้วครับ เขาจึงเปิดเครื่องหาตำแหน่งดักและตามไปทันที ด้านคาวที่เดินทางอยู่ก็รำคาญเจ้าดักแล้วก็นกอีก่อยมากครับ จึงไล่มันไปด้วยการโยนลูกบอลที่ไม้เท้าเนี่ยให้ดักไปเก็บ โยนช็อกโกแลตให้นกไปเก็บ แล้วก็รีบลากบ้านหนีออกมา แต่ก็หนีไม่พ้นอยู่ดีครับ ตกดึกฝนตกทั้งหมดก็หลบฝนอยู่ใต้บ้านแล้วก็ตั้งแคมป์กัน รัสเซลก็พยายามกางเต็นท์แต่ก็ไม่สำเร็จ และรัสเซลก็เล่าให้คาวฟังว่าเขาไม่เคยกางเต็นท์เลย แคมป์ก็ไม่เคยออก นี่เป็นลูกเสือยังไงเนี่ย พ่อก็ไม่มีเวลาให้เขาและเขาก็ต้องอยู่กับแม่เลี้ยงชื่อเฟลิส แต่พ่อของรัสเซลบอกว่าจะมาร่วมงานพิธีฉลองเข็มลูกเสือของเขา ถึงตอนนั้นพ่อเขาอาจจะสอนกางเต็นท์ให้ได้ใช่ไหมคำถามนี้ทำเอาคาวอึ้งไปเลยครับ คาวเลยบอกให้รัสเซลไปนอน รัสเซลก็บอกว่าดักเนี่ยอยากจับเควินไปเป็นนักโทษ ฉะนั้นเราต้องคุ้มกันมัน และพามันไปด้วย และให้คาวรับปากครับว่าจะไม่ทิ้งมัน และรัสเซลพูดว่าสัญญาใจนะฮะ คำนี้เนี่ยทำให้คาวรู้สึกดีมากเลยครับ ทำให้เขานึกถึงเอลลี่ แล้วก็รู้สึกดีกับรัสเซลขึ้นมากครับ เพราะมันเป็นคำที่เอลลี่พูดกับเขารุ่งเช้าคาวก็ตื่นขึ้นพร้อมกับปลุกทุกคน และเห็นเควินขึ้นไปบนบ้านกินอาหารของพวกเขา และร้องเรียกลูกๆของมัน ใช่ครับ เควินเป็นนกตัวเมีย และมันมีลูกเล็ก มันกินอาหารเพื่อกลับไปป้อนให้ลูกๆของมันที่รัง รัสเซลขอให้คาวตามไป แต่คาวบอกว่าเราช้าแล้ว แก๊สในลูกโป่งจะหมดแล้ว รัสเซลจึงต้องทำตามที่คาวบอก แต่จู่ๆอัลฟากับสุนัขอีกสองตัวก็โผล่มาเจอคาวกับรัสเซลครับ และอัลฟาก็ถามดักว่านกอยู่ไหน ดักก็บอกว่าใช่ เพราะฉันพูดแบบนั้นฉันถึงรู้ว่าพวกนายคิดยังไง และนกจะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ โอ้เอาตัวรอดดีจังเลย และอัลฟาก็ได้จับคาวกับรัสเซลกลับไปให้เจ้านายครับ ทั้งหมดมุ่งมาที่หุบเขา และเจอกับสุนัขอีกหลายตัวเลย และคนที่เขาเจอต่อหน้าพร้อมฝูงสุนัขนั่นก็คือชาลส์มันส์ครับ นักสำรวจคนดังและชาลก็ก็ได้เชิญคาวกับรัสเซลขึ้นไปบนเรือเหาะของเขาเพื่อร่วมโต๊ะดินเนอร์ด้วยชาวกับคาวก็ได้คุยกันและได้บอกว่าถ้าเขานำสัตว์ประหลาดตัวนี้กลับไปได้ คนทั้งโลกก็จะเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่ได้หลอกลวง และคาวก็เห็นโครงกระดูกสัตว์ประหลาดที่เหมือนกับเควิน ซึ่งชาวพยายามล่ามันอยู่ แต่รัสเซลก็หลุดปากออกมาครับว่ารู้จักมัน ทำให้ชาวเนี่ยคิดว่าพวกเขาคือโจรที่จะมาขโมยนกที่เขาตามหา ทำให้คาวต้องพยายามหลบหนี และจู่ๆเควินมันก็ร้องขึ้นมาครับจังหวะนี้คาวกับรัสเซลจึงรีบหลบหนีโดยมีดักพาออกไปทางลัด คาวกับรัสเซลและเควินก็หนีออกมาจากหุบเขารอดมาได้อย่างฉิวเฉียดครับ แต่เควินก็บาดเจ็บจากการโดนอัลฟางับที่ขาตอนหนีออกมา ซึ่งรัสเซลก็ขอให้คาวพาเควินไปส่งที่รังของมันคาวรัสเซล ดักและเควินก็เดินทางไปที่รังของเควิน และในขณะนั้นเรือเหาะของชาลส์ก็ตามมาครับ เพราะว่าปลอกคอของดักเนี่ยมี จี พี เอส อยู่ และชาลส์ก็ลงมาแล้วโยนตะเกียงไฟในใส่ใต้บ้านของคาว บ้านเริ่มได้รับความเสียหายและลูกโป่งก็เริ่มแตกไปเยอะแล้ว คาวจึงวิ่งไปดึงบ้านออกจากเปลวไฟ และปล่อยให้สุนัขจับตัวเควินไปครับฉากนี้คาวได้ด่าดักว่าถ้าไม่เจอดักก็ไม่ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ เจ้าหมานิสัยเสีย ทำให้ดักเนี่ยเสียใจมากและก็เดินหายไปในป่าครับ คาวก็ลากบ้านมาจนถึงน้ำตกสวงสวรรค์สำเร็จ แต่รัสเซลที่โกรธคาวอยู่ก็โยนเข็มขัดลูกเสือให้คาว และบอกว่าเขาไม่ต้องการมันอีกต่อไป คาวก็เข้ามาจัดบ้านและนั่งลงเปิดบันทึกของเอลลี่ และเจอหน้าที่มีรูปแต่งงานและรูปคู่ของพวกเขา คาวเดินออกมาเจอรัสเซลที่เอาลูกโป่งผูกตัวเองและก็เครื่องเป่าลมเพื่อเดินทางไปช่วยเควินครับ คาวห้ามไว้ไม่ทัน จึงพยายามเคลื่อนบ้าน แต่ว่าแก๊สในลูกโป่งเนี่ยมันเหลือน้อยทำให้บ้านไม่เคลื่อน เขาโมโหเลยขว้างเก้าอี้ทิ้ง เลยทำให้นึกขึ้นได้ครับว่าต้องทำยังไง เขาเลยขนของที่อยู่ในบ้านทิ้งออกมาหมดเลยครับ คราวนี้ work ครับ บ้านเขาเบาและลอยตัวขึ้น และเขาก็มุ่งหน้าตามรัสเซลไป แต่ก็มีเสียงเคาะประตู คาวจึงรีบไปเปิด ปรากฏว่าเป็นดักครับ ดักบอกว่าผมมาหลบอยู่ใต้ระเบียงบ้านคุณเพราะผมรักคุณ ให้ผมอยู่ได้ไหม โอ้โห หมา in love แน่นอนครับว่าคาวดีใจมาก ส่วนรัสเซลเนี่ยก็เดินทางมาจนถึงเรือเหาะ และหาวิธีเข้าไปจนได้ แต่ว่าก็โดนจับอยู่ดีครับอัลฟาจ่าฝูงก็มาแจ้งชาลส์ว่าเขาจับรัสเซลได้ ชาลส์ก็บอกว่าข่าวน่าจะตามมาในไม่ช้า และก็ใช่ครับ ชาลส์มองเห็นบ้านลูกโป่งมาแต่ไกลเลย จึงสั่งอัลฟาให้ไปเฝ้านกไว้ และเขาเนี่ยกำลังจะปล่อยให้รัสเซลตกลงจากเรือครับ ใจร้ายจังเลย แต่ว่าฮีโร่ก็มาช่วยทันครับ คาวนำบ้านมาชิดเรือเหาะและเข้าไปช่วยรัสเซลได้ทัน และเขาก็เข้าไปช่วยเควินคาวไปจนถึงห้องที่เควินโดนขังอยู่และใช้ลูกบอลเนี่ยล่อสุนัขที่เฝ้าอยู่ครับ โยนล่อสุนัขออกจากห้องไปหมดเลยครับ สุนัขเลยพยายามบอกชาลส์ผ่านวิทยุ ในขณะเดียวกันรัสเซลที่พยายามจะออกจากบ้านไปช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งแต่เขาดันตกจากบ้านไปเกาะสายยางไว้ทำให้บ้านเนี่ยหลุดออกจากเรือเหาะ และตัวเขาก็ถูไปกับกระจกห้องบังคับที่ชาลส์อยู่ฮาเลยครับฉากนี้ชาลส์จึงสั่งให้ทีมสุนัขทำลายบ้านหลังนั้น และสุนัขก็ขับเครื่องบินออกมาไล่ยิงรัสเซลครับคาวที่กำลังพาเควินหนีก็มาเจอกับชาลส์ทั้งสองได้ต่อสู้กัน แต่ก็คนแก่สู้กันครับ กระดูกนี่ลั่นดังเกราะเกราะเลย ดักที่โดนเหล่าสุนัขไล่ก็ดันไปทำเรือเหาะเอียงทำให้ชาลส์เสียท่า และคาวก็พาเควินปีนออกมานอกเรือเหาะได้ ด้านดักที่กำลังโดนอัลฟาทำร้าย ก็ดันได้จังหวะยัดปลอกคอหมาจ๋อยใส่คออัลฟาทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหัวหน้าฝูงแทนทันที รัสเซลที่โดนไล่ยิงอยู่ก็เห็นคาวกำลังขอความช่วยเหลือ เขาจึงฮึบแล้วปีนขึ้นไปบนบ้านสำเร็จครับ และตะโกนใส่สุนัขที่ขับเครื่องบินว่า เฮ้ นั่นกระรอก ทำให้สุนัขเนี่ยเบนความสนใจหากระรอกจนเครื่องบินชนกันหมดครับ คือสุนัขพวกนี้เนี่ยมันชอบไล่ตามกระรอกนะครับคาวกับเควินก็ขึ้นมาจนถึงด้านบนของเรือเหาะและพบกับดักด้านบน ส่วนรัสเซลก็ขับบ้านลูกโป่งมารับทุกคนขึ้นไปบนบ้านแล้ว แต่ชาลส์ก็โผล่มาพร้อมกับปืนยิงใส่ลูกโป่งแตกไปหลายลูกเลยครับทำให้บ้านเนี่ยตกลงบนเรือเหาะและกำลังจะไหลตกไป คาวจึงคว้าสายยางดึงไว้เพื่อไม่ให้บ้านตก ชาลส์ก็ยังไม่หยุดยิงครับ ยิงใส่ประตูบ้านจนทำให้รัสเซล ดักและเควินเนี่ยออกมาไม่ได้เลย ชาลส์พยายามพังประตูเข้าไป คาวจึงบอกให้ทุกคนเนี่ยเกาะเควินไว้ พอชาลส์เข้าไปในบ้านสำเร็จ คาวก็ตะโกนเรียกเควินด้วยช็อกโกแลตครับทำให้เควินเนี่ยวิ่งชนชาลส์แล้วก็ทะลุออกหน้าต่างมา ชาลส์ที่กระโดดตามมาก็โดนเชือกลูกโป่งพันขาและก็ตกลงไปข้างล่างครับ จบสักทีนะ คาวช่วยชีวิตทั้งหมดไว้ได้ แต่บ้านลูกโป่งเขาก็ต้องลอยตกลงไปด้วยกันครับคาวได้นำเควินมาส่งที่รังของมัน และบอกลาพร้อมกับขับเรือเหาะของชาลส์กลับไปที่เมืองที่เขาอยู่ รัสเซลก็ไปเข้ารับพิธีมอบเข็มเพื่อเลื่อนเป็นลูกเสือนักสำรวจรุ่นใหญ่ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนติดเข็มก็คือคาวนั่นเอง คาวได้มอบเข็มของเอลลี่ให้รัสเซล รัสเซลเองก็ดีใจมากครับ และทั้งคู่ก็ออกไปนั่งกินไอติมพร้อมกับดัก และบ้านของคาวที่ตกลงไปนั้น ก็ตกไปอยู่ที่น้ำตกสวงสวรรค์ เป็นอันว่าจบแบบ happy ending ก็แล้วกันครับ ไม่มีใครแก่เกินจะทำตามความฝัน เรื่องราวดีๆของคาร์ล เฟรดริกเซน ชายชราขายลูกโป่งวัย เจ็ดสิบแปด ปี ผู้ซึ่งในที่สุดก็ได้ทำตามความฝันที่จะได้ประจนภัยให้เป็นจริงสักที กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรา Talkกับ Film ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ